สวัสดีค่ะ ช่องฟ้าใสนะคะ วันนี้หนูก็จะพาไป วันนี้หนูก็จะไปส่งขนมนะคะ ก็จะเดินออกไปรอพ่อที่หน้าต้นมะขามนะคะ จะเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไปรอพ่อที่ต้นมะขามนะคะ ไปส่งขนมกล้วยฉาบเอ้ยไม่ใช่กล้วยเบรคแตกนะคะ แต่ก็ยังเป็นตรากล้วยฉาบเหมือนเดิมนะคะ ลมพัดเย็นสบายค่ะ เจอกิ่งไม้ด้วยนะ มาเดี๋ยวปักขาคนแล้วก็จะทำความดีนะคะโดยการเอาออกนะ ตรงนี้ก็เป็นสระบัวของหนูเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอพ่อไปส่งขนมนะคะ อ้าวหน้าใหญ่มาทำไมลูก เดี๋ยวรถจะชนได้ หน้าใหญ่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เอา ไปกลับเลยกลับเลย กลับเลย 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 ไปนู่นไปข้างในนี่ไปข้างในนี่ เอ้า โอ้ยแมวตัวนี้อ่ะ ช่างเขานะคะ ก็จะ ต่อเลยนะคะแล้วเราก็จะรออยู่นี่ไปก่อนนะคะ อันนี้ก็คือขนมที่เราจะไปส่งนะคะ คือขนมเบรคแตกนะคะ ก็จะไปกันนะคะ ก็มาถึงที่ที่จะส่งของแล้วนะคะ เป็นร้านค้าแถวบ้านนะคะ นี่คือ กล้วยฉาบของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปส่งเลย
ฉาบ 3 โล เดี๋ยว
เราก็ได้ทำการส่งขนมภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือเงินที่เราได้มานะคะ มาเดี๋ยวก็จะกลับกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย